นี่คือเรื่องราวในสมัยโบราณเมื่อมีชายผู้มั่งคั่ง และมีอำนาจมากมายด้วยทรัพย์สมบัติ และสถานะของเขาผู้คน จึงเชื่อคำพูดของเขา และให้เกียรติเขาแต่ชายผู้นี้มีนิสัยชั่วร้ายอย่างใหญ่หลวงเขาติดใจในกิเลสทางเพศมากเมื่อใดที่ได้ยินข่าวคราวของสาวงามคนใด เขาจะรีบไปยังที่นั้นทันทีด้วยเงินทองของเขาเขาพยายามซื้อตัวผู้หญิง และเด็กสาวเหล่านั้นถ้ามีใคร ปฏิเสธที่จะตอบสนองความปรารถนาของเขา เขาก็จะใช้กำลังบังคับ เพื่อสนองกิเลสของตนความปรารถนาของเขาไม่มีที่สิ้นสุดไม่รู้ว่าปลดปล่อยเกียรติยศของสตรีบริสุทธิ์กี่คน แต่เขาได้ลืมไปแล้วว่าทุกการกระทำย่อมได้รับผลกรรมตอบสนองแล้ววันหนึ่งเขาก็ได้รับคำสาปแช่งว่า ลูกสาวของเจ้าจะกลายเป็นโสเภณีในสักวันหนึ่ง และเจ้าจะต้องมีเพศสัมพันธ์กับนางคำสาปนี้ถูกเขียนไว้ในโชคชะตาของเขาแล้ว แต่ด้วยความเย่อหยิ่งในอำนาจและทรัพย์สมบัติเขา จึงมองมันเป็นเรื่องตลกชายผู้นี้รักลูกสาวของเขามากเขาตอบสนองทุกความปรารถนาของนางไม่ว่า จะขอสิ่งใดเขาก็ซื้อให้ทันที แต่เมื่อมีคนมาขอแต่งงานเขาก็ปฏิเสธทุกครั้งสาวน้อยก็กลายเป็นคนเย่อหยิ่งเหมือนพ่อของนาง นางนั่งกับสาวใช้และสาวบริกร ล้อเลียนผู้มาขอแต่งงานทำให้ชายหนุ่มเหล่านั้นอับอาย และพูดว่า ข้าไม่ยอมแต่งงานกับพวกเด็กผู้ชายธรรมดาธรรมดาเหล่านี้ พ่อคิดว่า นางยังเด็กใหญ่โตแล้วจะเข้าใจเอง แต่สาวใช้และสาวบริกรรู้ดีว่าถ้าไม่รีบให้สาวน้อยแต่งงานเรื่องจะเลวร้ายลงในที่สุดพ่อก็จัดงานเลี้ยงใหญ่เขาเชิญชายหนุ่มจากตระกูลร่ำรวย และมีเกียรติจากที่ไกลๆมาเพื่อหาคนที่คู่ควรกับลูกสาวของเขา แต่เมื่อสาวน้อยเห็นชายหนุ่มเหล่านั้นนางก็เริ่มล้อเลียนทุกคนชายหนุ่มคนแรกที่อ้วนหนาสำหรับเห็นนางหัวเราะ และพูดว่า ช้างอ้วนตัวนี้มาหาข้าหรือ ว่าถ้าข้าแต่งงานกับมันประตูห้องของข้าจะเล็กเกินไป ชายหนุ่มคนที่สองที่สูงโปร่ง นางพูดว่าโอ้เสาไฟฟ้าสูงขนาดนี้ถ้าอยู่ด้วยกันหมู่บ้านข้างๆ จะต้องแขวนม่านให้สูงขึ้น ชายหนุ่มคนที่สามที่เตี้ย นางพูดว่าหนูตัวจิ๋วตัวนี้มาขอแต่งงานกับข้าเหรอเห็นแล้วข้าหัวเราะ นาว่าผู้นวลขาวคนหนึ่ง นางชี้และพูดว่านี่มันหนูขาวชัดๆ ชายผู้มั่งคั่งอีกคนที่ผิวเหลืองอ่อน นางพูดว่านี่มันเท้าไก่ชัดๆ ผลของความเย่อหยิ่งของลูกสาว นางล้อเลียนชายหนุ่มทุกคน นางตาบอดในความเย่อหยิ่ง จนไม่รู้ตัวว่าการกระทำของนางจะนำมาซึ่งผลอย่างไรในงานเลี้ยงนั้นมีพระราชาผู้หนึ่งอยู่ด้วยพระองค์มีเคราสีดายาวเมื่อสาวน้อยเห็น นางหัวเราะร่าออกมาและพูดว่า ดูสิพระราชาบุเริงคนนี้มาแล้ว เคราของพระองค์ยาวขนาดนี้ถ้าสมรสกันข้าจะต้องหวีให้ทุกวัน แต่พระราชาไม่พูดอะไรพระองค์ลุกขึ้น และจากไปเงียบๆเมื่อพ่อของสาวน้อยเห็นดังนั้นความโกรธของเขาก็พลุ่งพล่านเขาประกาศดังลั่นในที่ชุมนุมว่า ตั้งแต่วันนี้ไป นางไม่ใช่ลูกสาวของข้าอีกต่อไป นางกลายเป็นคนหยาบคายและเย่อหยิ่งแล้ว ใครอยากรับนางไปก็เอาไปเถิด ในบ้านข้าจะไม่มีที่ให้อีกสาวน้อยตกตะลึง นางไม่อยากเชื่อว่าพ่อของนางจะไล่นางออกจากบ้าน แต่คำตัดสินของพ่อแน่วแน่เขาสั่งคนใช้ให้พันตาของนางแล้วพาไปทิ้งในเมืองแปลกประหลาด พวกเขาพันตาของนางนั่งนางบนรถม้า และหลังจากเดินทางหลายชั่วโมง ก็ทิ้งนางไว้ในเมืองที่ไม่รู้จัก เมื่อเวลาผ่านไปนานสาวน้อยถอดผ้าปิดตาออกแล้ว พบว่าตัวเองอยู่ในที่แปลกหน้านี่คือเมืองใหม่ที่นั่นไม่มีใครรู้จักนาง นางโดดเดี่ยวไร้ที่พึ่ง และไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรต่อไป ใกล้ค่ำแล้วความมืดค่อยๆคืบคลาน นางกลัวแต่ไม่รู้ว่าจะไปไหน จังหวะนั้นสายตาของนางเหลือบไปเห็นชายชราผู้หนึ่งพระองค์ดูเหมือนดาริวิดชายชราถามนางที่ยืนเหงาอยู่คนเดียวว่า ลูกสาว เจ้ามาทำอะไรคนเดียวที่นี่ตอนกลางคืนแบบนี้การยืนอยู่ตรงนี้ ไม่ดีหรอกสถานการณ์เลวร้ายมาก สาวน้อยพูดด้วยเสียงสั่นข้าถูกไล่ออกจากบ้านข้าไม่รู้ว่าจะไปไหน ชายชราถอนหายใจลึกราวกับรู้เรื่องทั้งหมดอยู่แล้ว แต่พระองค์ไม่ให้นางสงสัยพระองค์พูดว่า ลูกเอ๋ยกลางคืนใกล้มาแล้วที่นี่ไม่ปลอดภัยสำหรับเจ้ามากับข้าไปบ้านข้าข้ามีลูกสาวคนหนึ่งนางจะดีใจที่ได้เห็นเจ้าสาวน้อยกลัวในตอนแรก แต่เมื่อเห็นน้ำเสียงอ่อนโยนของชายชรา นางคิดว่าถ้าบ้านพระองค์มีลูกสาวข้าคงปลอดภัยที่นั่น หลังจากลังเลเล็กน้อย นางก็ยอมไปด้วย พวกเขาผ่านทุ่งล่าสัตว์กว้างใหญ่สาวน้อยถามเมื่อเห็นทุ่งล่าสัตว์อันยิ่งใหญ่ ทุ่งล่าสัตว์ใหญ่ขนาดนี้เป็นของใคร ชายชราตอบว่า ของพระราชาผู้ที่เจ้าเคยล้อเลียนในงานเลี้ยงนั่นแหละสาวน้อยตัวสั่น นางสำนึกผิดในใจและพูดกับตัวเองว่า โอ้อัลลอฮ์ข้าก่อบาปใหญ่หลวง แต่ใครจะรู้ว่านี่คือจุดเริ่มต้นของโชคร้ายของนางเท่านั้น ครู่ต่อมา พวกเขาเข้าสู่เมืองอันงดงาม และโอ่อ่าพระราชวังใหญ่ตึกสูง และสวนสวยงามทำให้สาวน้อยตะลึง นางถามชายชราว่า ท่านผู้เฒ่าเมืองนี้เป็นของใคร ชายชรายิ้มตอบว่า ลูกเอ๋ยเมืองนี้ก็ของพระราชาผู้เดียวกันถ้าเจ้าแต่งงานกับพระองค์วันนี้ทั้งหมดนี้เป็นของเจ้าแล้ว สาวน้อยเริ่มรู้สึกผิด นางพูดด้วยน้ำเสียงสำนึกผิดว่า ขอให้ข้าไม่เคยปฏิเสธผู้มาขอแต่งงานในงานเลี้ยงนั้น ขอให้ข้าแต่งงานกับพระราชานั้นข้าก่อความผิดใหญ่หลวงด้วยความเย่อหยิ่ง แต่การสำนึกผิดตอนนี้ไร้ประโยชน์ชายชราไม่ตอบอะไรพระองค์เดินทางต่อ และสาวน้อยก็เดินตามเงียบๆนางเหนื่อยจากการเดิน นางถามว่าท่านผู้เฒ่ายังไกลอีกเท่าไหร่ ชายชราชี้มือและพูดว่าดูสิ บ้านตรงหน้านั่นแหละ บ้านของข้าสาวน้อยมองบ้านนั้นดีๆ บ้านไม่ใหญ่ แต่กว้างยาวผนังเก่าและชำรุดดูเหมือนบ้านของคนยากจนทั่วไป นางถามด้วยความประหลาดใจว่า ท่านผู้เฒ่าบ้านท่านทำไมเป็นแบบนี้ ชายชราหัวเราะและพูดว่า ลูกเอ๋ยบ้านคนจนอย่างเราก็แบบนี้แหละแต่เจ้าเข้าไปข้างในสิ เจ้าจะรู้สึกดีสาวน้อยเข้าไปในบ้าน แต่เมื่อเห็นบรรยากาศข้างในนางตะลึงบ้านเต็มไปด้วยบรรยากาศแปลกประหลาดมีผู้หญิง และสาวๆมากมายทุกคนสวมเสื้อผ้าประหลาดราวกับทำหน้าที่พิเศษ แต่ละคนมีห้องส่วนตัวสาวน้อยตกใจนางไม่เข้าใจว่าที่นี่คืออะไรชายชราพูดว่า ลูกเอ๋ยผู้หญิงพวกนี้คือลูกสาวของข้าสาวน้อยช็อก นางคิดทันทีเป็นไปได้ยังไง ชายชราแบบนี้มีลูกสาวมากขนาดนี้ผู้หญิงเหล่านี้ จะเป็นลูกแท้ๆได้ยังไง มีผู้หญิงและสาวๆ 40-50 คนในบ้าน และทุกคนใช้ชีวิตแปลกๆสาวน้อยถามด้วยความกลัวว่า ท่านผู้เฒ่าผู้หญิงมากขนาดนี้ จะเป็นลูกสาวท่านได้ยังไง ชายชราหัวเราะและพูดว่าลูกเอ๋ย เจ้าจะเข้าใจเรื่องนี้เร็วๆนี้ ตอนนี้เจ้าเหนื่อยแล้วกินข้าวพักผ่อนก่อนเช้าค่อยคุยกัน สาวน้อยงงแต่เหนื่อยเกินกว่าจะถามต่อชายชราให้ห้องนาง และพูดว่านี่ห้องเจ้า พักผ่อนให้สบายสาวน้อยกินข้าวแล้วหลับไปเช้ามา นางแง้มประตูห้อง เห็นบ้านวุ่นวายผู้หญิงบางคนวิ่งวุ่นบางคนขังตัวในห้อง ชายแปลกหน้าบางคนเดินเข้าออกสาวน้อยตื่นตระหนก นางหาชายชราและถามว่า ท่านผู้เฒ่านี่มันอะไรกันที่นี่คนเหล่านี้คือใคร ชายชราถอนหายใจเย็น และตอบว่า ลูกเอ๋ยผู้หญิงพวกนี้คือลูกสาวข้าและพวกนางถูกนำมาที่นี่แบบเดียวกับเจ้าข้าให้ที่พักอาหาร และตอนนี้พวกนางทำหน้าที่เล็กๆน้อยๆของข้าซึ่งเจ้าต้องทำเหมือนกันพื้นดินสั่นคลอนใต้เท้าของสาวน้อย นางถามด้วยความกลัวว่า หน้าที่ของท่านคืออะไร ชายชราหัวเราะเย็นและพูดว่าลูกเอ๋ยรอถึงเย็นเจ้าจะเข้าใจเอง นางถามด้วยเสียงสั่น หน้าที่อะไร ชายชราตอบโดยไม่ละอายว่า นั่งลงและเตรียมตัวสำหรับค่ำคืน สาวน้อยเงียบแต่หัวใจเต้นแรงจังหวะนั้นมีเสียงเคาะประตู ชายชรายิ้มเปิดประตูและก้มหัวว่า ท่านข้ารอท่านมานาน สาวน้อยมองแล้วพื้นดินสั่นคลอนนั่นคือพระราชาผู้เดียวกันพระราชาเข้ามา ดวงตาพระองค์เต็มไปด้วยโกรธและเกลียดชังพระองค์จ้องนางและพูดว่า เจ้าทำข้าอับอายในที่ชุมนุมวันนี้ข้าจะให้เจ้าเจ็บปวดแบบเดียวกัน สาวน้อยวิ่งหนีแต่พระราชาสั่งทหารว่า จับนางมัดกับเตียง นางกรีดร้อง แต่ไม่มีใครฟังพระราชาล้างแค้น โดยไม่เมตตาลำดับการล่มสลายของนางสัปดาห์แรกๆนางร้องไห้เดือนต่อมา นางเงียบทีละน้อยทุกอย่างกลายเป็นนิสัยตอนนี้นางกลายเป็นสิ่งที่นางเคยเกลียดชังนางเริ่มยอมรับชีวิตนี้ชื่อเสียงของนางดังไกลนางถูกมองว่า เป็นสตรีงามที่สุดในเมืองคำพูดของนางแพร่สะพัดผู้คนอยากไปหานางในเมืองมีชายชราผู้หนึ่งมาผู้คนบอกเขาว่า ที่นี่มีสตรีคนหนึ่งสวยงาม และเยาว์วัยราวกับทำจากเงิน นางทำสิ่งที่สตรีทั่วไปไม่ทำ ชายชราสนใจและพูดว่าถ้าเป็นจริง คืนนี้ข้าจะไปพบชายชราผู้นั้นไม่ใช่ใครอื่น แต่คือพ่อของสาวน้อยชายชราเรียกนาง และพูดว่าคืนนี้มีแขกพิเศษมาท่านร่ำรวยมากมีเงินมาก เจ้าทำให้ท่านพอใจ ถ้าท่านชอบราคาของเจ้าจะสูงขึ้นสาวน้อยไม่ขัดขืนตอนนี้ทุกอย่างปกติสำหรับนางการค้าขายร่างกายกลายเป็นเรื่องธรรมดาเกียรติยศ และศักดิ์ศรีหายไปหมดคืนนั้นห้องจัดเตรียมพร้อมผ้าปูที่นอนใหม่กลิ่นหอมแพงลอยฟุ้งสาวน้อยสวมเสื้อผ้างามประตูเปิดชายพิเศษ เข้ามาสาวน้อยก้มหน้านางไม่เคยสนใจดูลูกค้าและครั้งนี้ก็ไม่มืด ชายนั่งบนเตียงสาวน้อยถอดเสื้อผ้าชายก็ทำตามนี่คือบาปที่ไม่เคยคิดถึงคืนนั้นนางทำตามปกติชายก็ทำตามปกติหลังเสร็จชายพูดด้วยน้ำเสียงพึงพอใจว่า ข้าเคยหลับนอนกับสตรีมากมาย แต่ความสุขที่ได้คืนนี้ไม่เคยมีมาก่อนพื้นดินสั่นคลอนใต้เท้านางเสียงนี้สไตล์นี้น้ำเสียงนี้ ไม่ใช่คนแปลกหน้านี่คือพ่อของนางฝักศึกความจริงราวกับฟ้าผ่าลงร่างกายทั้งตัวลมหายใจนางหยุดเสียงนางติดคอนางลงจากเตียงเดินออกไปเงียบๆและขังตัวในห้องอื่นหัวใจ และร่างกายนางเต็มไปด้วยความรังเกียจเช้ามา ชายแต่งตัวและบอกพ่อค้าชราว่าสาวน้อยคนนั้นไปไหนข้าอยากพบอีกชายชราพูดว่า นางไม่สบายกำลังพัก แต่ชายยืนยันว่าข้าไม่เคยมีคืนสุขอย่างนี้มาก่อนข้าอยากพบอีกพ่อค้าชราเคาะประตูแต่สาวน้อยปฏิเสธชัดเจน นางพูดแค่ว่าข้าไม่อยากพบใครอีก หลังชายจากไปสาวน้อยถามพ่อค้าชราว่า ชายคนนั้นคือใคร พ่อค้าชราตอบว่า นั่นคือชายใหญ่ในเมืองฟลา และเจ้าจะตกใจที่รู้ว่านั่นคือพ่อแท้ๆของเจ้าสาวน้อยได้ยินแล้วราวกับวิญญาณหลุดจากร่างนางไม่พูดอะไรเดินกลับห้องเงียบๆเช้ามาสาวน้อยทิ้งสถานนั้นนางจากไปไกล ไม่มีใครรู้ว่านางไปไหนไม่มีใครรู้ว่านางทำอะไรกับตัวเอง จากเรื่องนี้สอนว่าที่หว่านนั้นคือที่เกี่ยว ผู้ที่ทำบาปย่อมได้รับโทษนั้น ผู้ที่ทำลายเกียรติผู้อื่นเกียรติของตนย่อมจมลงสู่โคลนโอ้อัลลอฮ์จงปกป้องเราจากความมืดนี้ จงปกป้องเราจากบาป และประทานพลังให้ลูกหลานหลีกเลี่ยงความชั่วเพื่อนเพื่อนเรื่องนี้ไม่ใช่แค่นิทานแต่คือบทเรียนใหญ่มันบอกเราว่า ที่หว่านคือที่เกี่ยว ถ้าเราทำร้ายผู้อื่นความร้ายนั้น จะกลับมาหาเราในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง ถ้าเราทำบาปโทษนั้นอาจมาถึงในโลกนี้และปรโลก ดังนั้นเราต้องกลัวการลงโทษของอัลลอฮ์และเดินทางสายตรงเสมออัลลอฮ์ผู้ทรงสูงส่งตรัสว่า ผู้ที่กลับใจมีศรัทธา และทำความดีอัลลอฮ์จะเปลี่ยนบาปของพวกเขาเป็นความดีซูเราะห์อัลฟุรกอน 77 ถ้าเราก่อบาปเราต้องกลับใจต่ออัลลอฮ์ด้วยใจจริง เพราะพระเมตตาของอัลลอฮ์ยิ่งใหญ่กว่าทุกสิ่งถ้าเราทำร้ายใครเราต้องขอโทษ เพราะในวันกิยามะไม่มีใครปกปิดความร้ายได้ความเห็นของคุณสำคัญถ้าชอบเรื่องนี้ และได้บทเรียนจงบอกเราด้วยในกล่องคอมเมนต์ให้ความเห็นของคุณคุณได้เรียนรู้อะไรไหมถ้าชอบเรื่องนี้ไลค์แชร์ และอย่าลืมสมัครช่องกดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับเรื่องใหม่ๆ ด้วยการสนับสนุนของคุณเราจะนำเรื่องดีๆมาให้อีกสมัครช่อง และแชร์กับเพื่อนๆเร็วๆนี้เจอกันในเรื่องใหม่ และน่าประทับใจจนกว่าจะพบอัลลอฮาฟิด